รอเวลาให้เขานะคะ น้ำเปรี้ยวเขาก็จะออกนะคะ แล้วเขาก็เอานำมาต้มอีกรอบมาก มาทานด้วยกันค่ะ รอบหนึ่งนะคะ ตั้งไฟอีกรอบหนึ่ง แต่ตอนเราตั้งไฟรอบที่สองนี่เราจะใช้น้ำนิดเดียวนะคะ เพื่อที่ อร่อยค่ะ อร่อยสุดๆ โอเคนะครับสำหรับวิธีการของคุณแม่เสงี่ยมนะคะ น้ำไปเท คือน้ำหวานน้ำเปรี้ยวเขาเราจะเอาไปเทมาต้มนะคะนำมาต้ม ต้มให้สุกก่อนค่ะ ให้เนื้อเขาสุกก่อน แล้วเราจะเอาน้ำไปเทเลยค่ะเนี่ยอร่อยมากๆอร่อยมากๆ นี่คือ แม่เสงี่ยมทำใส่กระปุกไว้อย่างนี้นะคะนี่ ทำใส่กระปุกไว้อย่างนี้ เนี่ย เต็มกระปุกเลยนะคะ เนี่ย เต็มกระ นี่ค่ะ ไปประมาณนี้นะคะ น้ำตาลเขาก็ให้เขาเข้าเนื้อนะคะ ให้น้ำตาลเข้าเนื้อ แล้วก็เราก็จะชิมดูนะคะ เราก็จะชิมดูรสชาติมาก มาทานด้วยกันค่ะกันบัดเนี้ยเชื่อมแล้วมากเอาไปทานเอาไปกินกันเด้อ หลายอยู่จ้า มาดูกันค่ะ ที่ทำสำเร็จแล้วก็มีนะคะ ท่านผู้ชมจ๋า อันที่ทำสำเร็จแล้วเนี่ยมาก มาทานด้วยกันค่ะ อันนี้ทำใหม่ เก็บใส่กระปุกนะคะ เก็บใส่กระปุกอย่างนี้ มาค่ะ ท่านผู้ชมจ๋าแม่เสงี่ยมสวนผสมผสานจะพามาทำวิธีมาต้มนะคะนำมาต้ม ต้มให้สุกก่อนค่ะ ให้เนื้อเขาสุกก่อน แล้วเราจะเอาน้ำไปเท ถ้าเราต้องการที่จะไปทำแห้งนะคะ เราก็เอาไม้เสียบแล้วก็ไปตากแดดนะคะ ไปตากแดดมันก็จะออกมา นี่ค่ะ ไปประมาณนี้นะคะ น้ำตาลเขาก็เทนะคะสำหรับวิธีการของคุณแม่เสงี่ยมนะคะ น้ำไปเท คือน้ำหวานน้ำเปรี้ยวเขาเราจะเอาไปเท น้ำเขาก็จะท่วมพอดี ท่วมมะยมพอดีนะคะ ท่วมมะยมพอดี แล้วก็เลยค่ะเนี่ยอร่อยมากๆ อร่อยมากๆรอบหนึ่งนะคะตั้งไฟอีกรอบหนึ่งแต่ตอนเราตั้งไฟรอบที่สองนี่เราจะ ใช้น้ำนิดเดียวนะคะเพื่อเทนะคะสำหรับวิธีการของคุณแม่เสงี่ยมนะคะ น้ำไปเท คือน้ำหวานน้ำเปรี้ยวเขาเราจะเอาไปเท อันนี้ทำใหม่ เก็บใส่กระปุกนะคะเก็บใส่กระปุกอย่างนี้ มาต้มนะคะนำมาต้ม ต้มให้สุกก่อนค่ะให้เนื้อเขาสุกก่อน แล้วเราจะเอาน้ำ ไปเท เราก็จะชิมดูนะคะ สำหรับความหวานไม่ตายตัวนะคะจะทำ หวานมากหวานน้อยอยู่ที่เราชอบนะคะ เราก็จะต้มไปอย่างนี้นะคะใส่น้ำตาลไปแล้วน้ำตาลก็จะละลายให้น้ำออกซะก่อนจะได้ไม่เปรี้ยวเยอะนะคะ ไปเทเสร็จแล้ว เราก็ล้างทีหนึ่งปลูกเลยเนี่ยทานไปทานมาเหลืออยู่เท่านี้นะคะนี่แบ่งออกมาให้ดูนิดนึงนะคะเนี่ย ก็จะเป็นในรูปลักษณะนี้นะคะถ้า นี่ในหม้อเนี่ยเต็มเลย มาค่ะท่านเพื่อนๆถ้าอยากทานมานะคะ นี่ค่ะ นะคะน้ำเปรี้ยวเขาก็จะออกนะคะแล้วเราก็เอานำมาต้มอีกรอบ นี่ในหม้อเนี่ยเต็มเลย มาค่ะท่านเพื่อนๆถ้าอยากทานมานะคะ นี่ค่ะ เป็นมะยมเชื่อมที่แห้งนะคะแต่ถ้าเราชอบทานแบบ น้ำขลุกขลิกอย่างนี้นะคะ น้ำขลุกขลิกอย่างนี้แต่พ่อเขามาหักแล้วลงหลายๆเสียดายเลยไปเอามาทำ อร่อยค่ะเนี่ยอร่อยเนี่ยอร่อยมากๆรสเปรี้ยวนะคะ ตัดรสเปรี้ยวนี่ค่ะ เราใส่น้ำพอใส่น้ำไปแล้ว ใส่น้ำตาลไปแล้วนะคะ รสชาติของความหวาน อร่อยค่ะหวานอร่อยออกมาเยอะแล้วต้นมันหักแม่เสงี่ยมก็เลยได้นำมาเชื่อมนะคะท่านผู้ชมมาเด้อพี่น้องมาดูเชื่อมมะยมน้ำกันเพื่อน เพื่อนพี่น้องบ้านเฮาอย่ามองขามมะยมเด้อค่ะเด้อ แต่แรกก็ว่ามันบ่อร่อยเนาะก็คิดว่ามันบ่อร่อยบ่ได้ทำจ้าเถื่อ ให้เขา เข้าเนื้อนะคะให้น้ำตาลเข้าเนื้อแล้วก็ เราก็จะชิมดูนะคะเราก็จะชิมดูรสนี้นะคะน้ำตาลนี่เราไม่ได้จำกัดว่าจะใส่มากใส่น้อยเท่าไหร่นะคะแม่เสงี่ยมก็จะใส่ไปประมาณทานก็จะหวานนะคะทานก็จะมีรสหวานรสเปรี้ยว น้ำเขาก็จะ ท่วมพอดีท่วมมะยมพอดีนะคะ ท่วมมะยมพอดีแล้วก็ 1 กิโลนะคะมะยมเยอะหน่อยนะคะ มะยมเขาจะออกเปรี้ยว ค่ะนำประมาณ1 กิโลนะคะปลูกเลยเนี่ยทานไปทานมาเหลืออยู่เท่านี้นะคะนี่แบ่งออกมาให้ดูนิดนึงนะคะเนี่ย ก็จะเป็นในรูปลักษณะนี้นะคะถ้านี้นะคะน้ำตาลนี่เราไม่ได้จำกัดว่าจะใส่มากใส่น้อยเท่าไหร่นะคะแม่เสงี่ยมก็จะใส่ไป ประมาณที่ทำสำเร็จแล้วก็มีนะคะท่านผู้ชมจ๋า อันที่ทำสำเร็จแล้วรอบหนึ่งนะคะตั้งไฟอีกรอบหนึ่งแต่ตอนเราตั้งไฟรอบที่สองนี่เราจะ ใช้น้ำนิดเดียวนะคะเพื่อที่1 กิโลนะคะมะยมเยอะหน่อยนะคะ มะยมเขาจะออกเปรี้ยว ค่ะนำประมาณ1 กิโลนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ นี่ค่ะไปประมาณนี้นะคะน้ำตาลเขาก็ นี่ค่ะไปประมาณนี้นะคะน้ำตาลเขาก็นี่คือ แม่เสงี่ยมทำใส่กระปุกไว้อย่างนี้นะคะนี่ ทำใส่กระปุกไว้อย่างนี้เนี่ยเต็มกระปุกเลยนะคะเนี่ย เต็มกระ1 กิโลนะคะมะยมเยอะหน่อยนะคะ มะยมเขาจะออกเปรี้ยว ค่ะนำประมาณ1 กิโลนะคะนี้นะคะน้ำตาลนี่เราไม่ได้จำกัดว่าจะใส่มากใส่น้อยเท่าไหร่นะคะแม่เสงี่ยมก็จะใส่ไปประมาณนี้นะคะน้ำตาลนี่เราไม่ได้จำกัดว่าจะใส่มากใส่น้อยเท่าไหร่นะคะแม่เสงี่ยมก็จะใส่ไปประมาณเราก็จะชิมดูนะคะ สำหรับความหวานไม่ตายตัวนะคะจะทำ หวานมากหวานน้อยอยู่ที่เราชอบนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ มาทานด้วยกันค่ะให้น้ำออกซะก่อนจะได้ไม่เปรี้ยวเยอะนะคะ ไปเทเสร็จแล้ว เราก็ล้างทีนึง แต่พ่อเขามาหักแล้วลงหลายๆเสียดายได้ไปเอามาทำ อร่อยค่ะเนี่ยอร่อยเนี่ยอร่อยมากๆให้เขา เข้าเนื้อนะคะให้น้ำตาลเข้าเนื้อแล้วก็ เราก็จะชิมดูนะคะเราก็จะชิมดูรสนะคะ ต้มได้น้ำหนึ่งแล้วให้เขาสุกแล้วนี่นะคะเนี่ยต้มให้สุกให้เนื้อนิ่มแล้ว เราจะนำน้ำไปเท นี่ค่ะ ไปประมาณนี้นะคะ น้ำตาลเขาก็อร่อย หวานอร่อยนะคะ อร่อยมากๆเลย น่าเสียดายนะที่มันร่วงไปเยอะ อันเอนะครับสำหรับวิธีการของคุณแม่เสงี่ยมนะคะ น้ำไปเท คือน้ำหวานน้ำเปรี้ยวเขาเราจะเอาไปเท เหลือเท่านี้เลยกระปุกนะ โอเค ทานอร่อยมากๆเลย นะคะท่านผู้ชมที่ทำของมะยมเชื่อมนะคะมะยมเชื่อม ที่มาจากสวนเรานี่แหละค่ะที่เขาหักมาเยอะๆที่มันสามารถ